จังหวัดกระบี่จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา 7 ธันวาคม 2568 วันนี้เวลา 9 นาฬิกานายอังกูลศรีลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระวชิระปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา 7 ธันวาคม 2568 ณ พระอุโบสถวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่และคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความรักและห่วงแหนในสถาบันหลักของชาตินำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทางด้านศาสนาและเสริมสร้างความสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคงสืบไป มีนางสรินทิพย์ศรีลาเทวกูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ลงนามถวายพระพรและนำกล่าวพระพรชัยมงคลและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระกรณียกิจนานับประการ พระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์10 ไตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และได้กรวดน้ำและรับพรค่ะ